จองทัวร์และโดนเท ทัวร์ไม่ตรงปก โฆษณาเกินจริง ไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ต้องกลัว ผมน้องชดเชย ตัวแทนของกองทุนคุ้มครองธุรกิจนำเที่ยวช่วยคุณได้ ท่องเที่ยวอุ่นใจ ปลอดภัย เพราะมีกองทุนคุ้มครองธุรกิจนำเที่ยว โดยกรมการท่องเที่ยว กองทุนคุ้มครองธุรกิจนำเที่ยวจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์พุทธศักราช 2551 มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นเงินทดรอง จ่ายค่าชดเชย ให้แก่นักท่องเที่ยวที่ได้รับความเสียหายจากผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวที่ไม่ได้ปฏิบัติตามข้อตกลง หรือตามที่โฆษณาไว้ในธุรกิจนำเที่ยว เพื่อความมั่นใจในการใช้บริการจากบริษัทนำเที่ยวที่ขึ้นทะเบียนกับกรมการท่องเที่ยว สามารถตรวจสอบใบอนุญาตบริษัทนำเที่ยวได้ที่ www.dot.go.th ซื้อทัวร์กับบริษัทนำเที่ยวที่มีใบอนุญาตจากกรมการท่องเที่ยว ถูกกฎหมาย ปลอดภัยกว่า มีการคุ้มครองดูแลนักท่องเที่ยวให้ได้รับความเป็นธรรมได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย การจ่ายเงินชดเชย จ่ายตามคำวินิจฉัยของนายทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ อัตราการจ่ายเงินชดเชย จ่ายไม่เกินหลักประกันที่ผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยววางไว้ตามมาตราที่ 18 นักท่องเที่ยวซึ่งได้รับความเสียหายสามารถร้องเรียนได้ง่ายๆตามนี้เลย ร้องเรียนบริษัทนำเที่ยวโดยตรงที่กรมการท่องเที่ยวและสำนักงานทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ทุกสาขา โดยมีขั้นตอนการจ่ายเงินชดเชยให้แก่นักท่องเที่ยวตามนี้ครับ นิติกรรับเรื่องร้องเรียน วินิจฉัย ดำเนินการ นายทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์สั่งจ่ายเงินจากกองทุน กลุ่มกองทุนคุ้มครองธุรกิจนำเที่ยวดำเนินการตามขั้นตอนการเบิกจ่ายเงินชดเชยให้แก่นักท่องเที่ยวผ่านระบบกรุงไทยคอร์ปอเรทออนไลน์
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กองทุนคุ้มครองธุรกิจนำเที่ยว กองทะเบียนธุรกิจนำเที่ยว และมัคคุเทศก์กรมการท่องเที่ยว ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร โทร 021413188 021413333 และ 024011111 และเว็บไซต์ dot.go.th.
ท่องเที่ยวอุ่นใจ ปลอดภัยกับกองทุนคุ้มครองธุรกิจนำเที่ยว